เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมนะครับที่อุตส่าห์แวะเข้ามารับชมนะครับ ก็วันนี้นะครับตามชื่อคลิปเลยนะครับ ผมจะมาแนะนำผู้เล่นใหม่นะครับว่า ทำไมเราถึงไม่ควรสุ่มกาชาแบบมั่วๆนะครับ เพราะอะไรนะครับ โอเค เรามาดูกันก่อนว่ากาชาคืออะไรนะครับ กาชาเนี่ยคือ ก็คือการอธิษฐานก็เป็นการสุ่มตัวละคร 5 ดาว และ 4 ดาวนะครับผม โอเค การสุ่มตัวละคร 5 ดาวหรือ 4 ดาวเนี่ยมันมีระดับการสุ่มของมันอยู่นะครับ ก็คือคลิกไปดูที่ตรงไหนวะ รายละเอียด โอเคนะครับ ประมาณ 90 โลการันตีมันอยู่ที่5อยู่ที่ 90 โลนะครับ มันจะออกของทอง อันนี้ก็การันตีทุก 10 โลนะครับ จะออกพวก 4 ดาวนะครับ ที่อยู่ในตู้นั้นนะครับ โอเค เราจะไม่ดูเรื่องนี้นะ แต่อันนี้คือคร่าวๆนะครับ เราจะมาดูที่ทำไมว่าเราไม่ควรสุ่มกาชา มุมว่าอันนี้สำหรับสายฟรีนะครับสำหรับสายฟรีสายเติมก็แล้วแต่เลยอ่ะคือมันทำได้ทุกอย่าง สายฟรีเนี่ยคือเราจะดองเพชรไว้เยอะๆนะครับ เพื่อ ตัวละครที่เราชอบนะครับ ตัวละครที่เราอยากจะ ได้จริงๆนะครับอยากจะได้จริงๆ และเพชรเนี่ยคือ มันหายากนะครับ เพชรที่จะไปสุ่มนะครับ ซึ่งถ้าเติมเนี่ย คุณจะหมดประมาณ มันอยู่ที่ 90 โลใช่ไหมการันตีสุดๆอ่ะ คือคุณเติมประมาณ 3,700 บาท คุณจะได้ประมาณ 20 โล ก็คือสุ่มได้ 20 ครั้งนะครับ เนี่ย ถ้าคุณอยากได้อีก อะไรอ่ะ อยากได้มันถึง 90 ยังไงก็หมดเป็นหมื่นนะครับ หมดเป็นหมื่นแน่ๆครับ หลังจากที่เราซื้อแพ็คเนี่ย แพ็คนี้คุ้มกว่า อันนี้ไม่แนะนำ <laughs> แต่ช่างเถอะครับ ผมก็ อันนี้ประสบการณ์ที่เล่นมา 3 ID นะครับ คือมันจะหมดเป็นหมื่นกว่าบาทที่จะได้ตัวละคร 5 ดาว และ 5 ดาวตัวที่จะออกถ้าไม่มีการันตี เลยก็ หมดเยอะนะครับ อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ หมดเป็นบัก 20,000 เลยครับ นี่คือเยอะมาก อันนี้คือจากประสบการณ์ที่เล่นมา 3 ID นะครับ จะเชื่อหรือไม่เชื่อก็แล้วแต่คือผมเล่นมา 3 ID จริงนะคือขยันปั้น คือช่วงนั้นติดมาก โอเคนะครับเรามารู้แล้วว่าคือสุ่มกาชามันแพงแล้ว คือ เราจะดองเพชรเพื่อตัวละครที่เราชอบนะครับเราเข้ามาดูที่หน้าตัวละครนะครับ หน้าตัวละคร คู่มือตัวละครนะครับผม เนี่ยครับ ซึ่งเราจะไม่มีทางที่เราจะได้หมดนี่แน่ๆครับ ตัวละคร 5 ดาว เพราะว่าอะไรครับ หมดเป็นแสน <laughs> จริงๆ และทำไมเราถึง แนะนำว่าคือดองเพชรไว้เยอะๆ ไว้ใน ตัวละครที่เราไม่ที่มันจะออกมา อย่างเช่นไอดีนี้ผมอยากได้ฮูเต๋าเนี่ย คือ2ไอดีแรกคือผมสุ่มพวกโคโคมิกับ ไอชายหรือฮัตตะเกียเนี่ย เกลือจริงๆนะครับไม่คือผมได้มาแหละ แต่ว่า ผมไม่มีโอกาสที่จะได้ฮูเต๋าเพราะไม่มีเพชรนะครับ โอเค ส่วนวิธีหาเพชรนะครับ มันหาได้ยังไงครับ คือในเกมเนี่ยที่เราเข้ามาเนี่ย ถ้าเราทำ quest ภารกิจไปเรื่อยๆ คือเหมือนว่าทีมงานฝั่งเขาจะให้เราสุ่มฟรีประมาณ60-70 โลนะครับ สุ่มไปฟรีๆเลย คือมันจะได้จากภารกิจพวก quest ในตำนาน เนี่ยอย่าง quest ในตำนาน quest เทพเจ้า quest โลกอย่างเงี้ยครับ มันจะได้จากพวกนั้น ถ้าเราก็ดองเอาไปสุ่มนะครับ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม ส่วนวิธีหาเพชรนะครับ มันหาได้ อีกวิธีหนึ่งอีกอันนี้อีกวิธีหนึ่งก็คือเราจะหาจากอบีตนะครับ อบีต ตรงนี้นะครับผม ก็มันจะมีอยู่ทั้งหมดประมาณ ถ้า5ไล่เวลกากๆก็ประมาณ9 เฮ้ย8ชั้นนะครับ เนี่ยครับ มันจะได้ถ้าเราเคลียร์ได้ทั้งหมด3ดาวนะครับ เราจะได้ประมาณ เคลียร์ทั้งหมดเลยนะ เราก็จะได้ประมาณ300 gem นะครับ300 gem ก็สุ่มได้1ครั้งนะครับ ก็ไล่มาเรื่อยๆนะครับ ก็ สุ่มได้เยอะอยู่นะครับ ได้เยอะอยู่ นะครับ แล้วก็อบีตชั้น12ครับ อันนี้ไว้วัดสำหรับคนที่แข็งแกร่งนะครับ แข็งแกร่ง แต่ผมนั้นอ่อนแอนะครับ สู้ไม่ได้ โอเค ส่วนวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการถวายเสา การถวายเสาตรงนี้นะครับ มันจะได้ เฮ้ย เสาล้มได้หรือเปล่า ผมดูก่อนนะครับ คือการถวายเสา โอเคครับ ได้10 Primogem นะครับ ถ้าเราถวายเสาให้ครบนี่ครับ ก็ถามว่า10 Primogem นี้มีค่าไหมครับ ถามว่า ก็มีนะครับผม และอีกวิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการเปิดกล่องนะครับ ก็กล่องตาม map เลยนะครับ มันก็จะได้ประมาณ2 Primogem ถึง 10 Primogem นะครับ แล้วก็จะมีอีกกล่องที่เป็น puzzle นะครับ ก็จะอาจจะได้30 Primogem นะครับ อันนี้ก็ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ที่ GM เขาจะใส่นะครับ โอเคครับ การเปิดกล่องเสร็จแล้ว ที่ได้ประมาณ60 Primogem นะครับ ก็จะเป็นเสานี้นะครับ อันนี้แนะนำสำหรับมือใหม่จริงๆนะครับ คืออย่าเปิด แนะนำว่าอย่าเปิดมอสว่านะครับ ให้เข้าไปดูที่คู่มือตัวละครก่อน แล้วก็หาตัวละครที่เราอยากได้นะครับ และวิธีที่จะอยู่จนถึงตัวละครนั้นมานะครับ เดี๋ยวดูตรงนี้ก่อน โอเค อันนี้ได้ 10 Primogem นะครับ ไม่ถึง 60 โอเคครับ แต่เสาอินาซึมะได้ 60 นะครับผม จำไม่ผิดนะ วิธีที่เราจะผ่านไอเนี่ยมาถึงโลก 5 โลก 6 อย่างเงี้ยครับ อันนี้คือ rank ผจญภัยนะครับ ก็เล่นไปเรื่อยๆ เล่น quest หลัก quest โลก quest เทพเจ้า rank ผจญภัยเราก็จะขึ้นนะครับ โอเคนะครับ วิธีที่จะผ่าน อยู่แบบ อยู่มารอดอยู่รอดจนถึงโลก 5 ได้ โดยแบบสามารถกำจัด monster ได้ คือมันจะมีตัวละครที่แจกฟรีอยู่นะครับผม ซึ่งก็คือพวกหนึ่งนะครับ คือเอลลอยนะครับ เราจะได้ เอลลอยในเวลที่20นะครับ rank ผจญภัยขึ้น 20 ไม่ก็ 30 นะครับ ผมจำไม่ได้ละ แล้วก็ตัวละครที่แจกฟรีตัวหนึ่งก็คือ ตัว โนเอลนะครับ ซึ่งตัวนี้สามารถปั้นได้แล้วแบกขึ้น คือแบบเป็นตัวที่โหดมากนะแล้วก็คือสามารถ อยู่ตรงนั้นอะ แบกขึ้นได้เลยครับ แบก พีมขึ้นได้เลยครับ แล้วก็ โนเอล เอลลอย เนี่ยพวกลิซ่าพวกบาบาร่าเซงหลิงอย่างเงี้ยคือเราสามารถ เซงหลิงเป็น main DPS นะครับ ก็คือ ulti ของมันแล้วก็เอาบาบาร่า ปั้นเป็น DPS นิดนึงนะครับแล้วก็ตีมันก็ combo ไฟน้ำนะครับ การระเหยก็แรงพอควรนะครับ ก็สามารถ
いつになったらお姉ちゃんみたいに背が高くなるんだろう。
ปั้นได้ครับ2ตัวนี้ครับคู่กันเลยนะครับ คือ วิธีการที่เราจะอยู่รอดแล้วครับ แล้วก็ รอตัวละครนั้นมันมานะครับ รอตัวละครที่เราอยากได้มานะครับ ตัวละคร5ดาวนะครับ เพราะว่ามันหมดเยอะจริงนะครับ เพราะเราจะเติมสุ่มนะครับสำหรับสายฟรีนะ
お兄さんがビュッ。
โอเคครับ เราไปดูที่เสาอเนกาซึมะดีกว่าอิเนกาซึมะอะไรวะ พูดมั่วแล้วตอนนี้ ก็ธรรมดาช่วงตีสาม ธรรมดาเหมือนเดิมผมเป็นคนที่อัดคลิปช่วงดึกๆนะครับ แล้วก็ตัดลงช่วงเช้า นะครับ ก็เผื่อใครดูมาถึงจุดนี้ก็สามารถคอมเมนต์ชี้แนะได้นะครับ ว่าเราพลาดอะไรจุดไหนไปนะครับ แล้วก็ฝากกดซับให้ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจยังไงครับ เราจะได้อีก 60 Primogem นะครับ แล้วจากนั้นก็มี เสาตรงนี้นะครับ ถ้าเรามาอินาซึมะแล้ว เขาเรียกไม่เรียกว่าเสาคือการเก็บกล่องแล้วก็จะได้เหรียญนะครับ ไปแลก ต้นไม้ที่ศาลเจ้ามันเรียกอะไรวะ ต้นไม้นะครับ นี่ครับ ดูของรางวัลนะครับ ก็จะมีพวกสุ่มนะครับนี่2ก้อน กุญแจนี้เอาไว้เปิดนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันจะได้เนี่ย กุญแจที่เราจะไปเปิดเนี่ย จะได้มาอีกประมาณ 40 Primogem นะครับ เนี่ย อันนี้เลยนะครับผม ก็เสานี่คือเสาอะไรนะครับ เดี๋ยวผมจะหาไปดูนะครับว่ามันคือเสาอะไร โอเค มันอยู่ตรงไหนวะ เออ ต้องไปดูไหมว่ามันจะเป็นเสาพวกวายุเสาอะไรแหละ ที่ใช้กุญแจเปิดนะครับ โอเค น่าจะสำคัญแหละเนาะ พาไปดูก่อนว่าแบบเผื่อใครมือใหม่จริงๆนะครับ แบบแล้ว แวะมาดูคลิปของผมนะครับ คลิปโง่ๆนะ จะเป็นคลิปโง่ๆก็ได้ เพราะว่าแบบหลายๆคนก็อาจจะมีเพื่อนแนะนำนะครับ อาจจะมีเพื่อนแนะนำแล้วก็อาจจะมี ไกด์อยู่แล้วนะครับผม อาจจะเล่นเป็นตี้อะไรอย่างงี้ ซึ่งผมก็ solo play นะครับ ไม่ต้อง <laughs> สาวสาวสาว เอ้ย ไม่ใช่สาวเลย ตู้ของ
行くぞ。
<laughs> โอเคครับ บางทีผมอาจจะตัดบางช่วงนะ เพราะว่ามัน วิ่งหาไม่เจอ นี่ไงครับ โอ้โห ไม่ต้องตัดละ วิ่งมาปุ๊บ พอฮูจะตัดปั๊บก็มาเลยนะครับ นี่ครับ มันจะเป็นเสาวายุนะครับ เราจะมีกุญแจอยู่ ถ้าเราทำภารกิจจะเป็นกุญแจสีเขียว ไว้มาเปิดเสานี้ได้นะครับ โอเค แล้วก็ต้นไม้ต้นหนึ่งนะครับ ที่เราจะสามารถหาพวก เขาเรียกอะไร พวกลูกแก้วสุ่มเนาะ ลูกแก้วสุ่มกาชานะครับ
雪だ。
ก็เป็นเสานี้นะครับผม สามารถดูของรางวัลก่อน นี่ครับ มันจะมีเสาให้สุ่มนะครับ แล้วก็ลืมแนะนำว่ากาชา มันจะมีอยู่2ตู้นะครับผม ตู้แรกนะครับ ก็จะเป็นตู้หลักนะครับ ตู้หลัก คือตู้นี้ดีสุดนะครับ ให้แนะนำให้สุ่มตู้นี้นะครับ ส่วนตู้นี้แนะนำให้เอา ที่เราทำภารกิจได้แบบพวกฟรีๆครับ มาสุ่มนะครับ จะคุ้มกว่าครับ จะคุ้มกว่า ก็ประมาณนี้ครับ แนะนำให้สุ่มตู้นี้นะ ถ้าจะสุ่มจริงๆนะครับ โอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็วิธีหนึ่งนะครับ ก็คือการทำ quest รายวันนะครับ quest รายวัน มันเป็น quest ที่ทำง่ายนะครับ แล้วก็ได้อีก10 Primogem นะครับ วันละ60 Primogem นะครับผม รวมๆแล้วนะครับ ก็เยอะอยู่นะครับ
星と深淵。
นะครับ
無事今日の依頼を
แล้วก็อีก วิธีหนึ่งนะครับผมก็ต้องแนะนำไปเรื่อยๆแหละ คือการทำอันนี้ ปราบปรามนะครับปราบปราม เอ้ยไม่ใช่ปราบปรามสำรวจคำขอนะครับเนี่ย เราจะได้พวก ตรงนี้นะครับ ถ้าเราทำครบเราจะได้พวกเพชรตรงนี้นะครับ สามารถ เก็บได้แล้ว แล้วก็ มันจะมีพวกอย่างเงี้ย ให้เราทำเรื่อยๆนะครับ โอเค แล้วก็อีกอันนึง
ヒルチャールのお兄。
ผมนึกได้แล้วเมื่อกี้คืออะไรว่า ทำปราบปรามปุ๊บ แล้วก็ทำไอเนี้ยกิจกรรมที่มัน เนี่ยครับ กิจกรรมพวกนี้เลยนะครับผม กิจกรรมอย่างอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมนู่นนี่นั่น ก็นั่นแหละครับ รออีเวนต์ตามอีเวนต์ของมันอ่ะ นี่คือหมดแล้วครับสำหรับสายฟรีนะครับผม ก็หากพลาดประการใดก็ ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
ヨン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 。
ก็อาจจะไม่ใช่แบบกูรูผู้รู้จริงอย่างเงี้ยครับ แต่ว่า
さよなら。
คลิปผมอาจจะแนะนำได้มากไม่มากก็น้อยนะครับผม ก็อาจจะช่วยแบบพวกมือใหม่ได้นะครับสำหรับพวกที่จะสุ่มตัวละครแล้วก็แนะนำว่าเราควรเก็บเพชรนะครับ ควรเก็บเพชรหรือดองเพชรไว้นะครับ หรือไม่ก็นิสัยผมเป็นคนชอบสุ่มใช่ไหมครับ ก็ สมมุติว่าผมตอนนั้นผม กับเก็บไว้ดองเก็บไว้สุ่มหูต่อได้ประมาณหมื่น Primogem ตรงนี้ ผมก็เอาไปแลกลูกแก้วนี้นะครับ ในร้านค้าเพื่อที่แบบว่าตัวเองคันมืออะไรเงี้ยอยากสุ่ม ผมไปแลกไปก่อนนะครับ แต่ยังไม่สุ่ม แลกไปก่อนแต่ยังไม่สุ่มนะครับ ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่คือวิธีแก้เคล็ดผมนะ โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับผม
私とお茶しない？
ก็มาแนะนำคลิปเล็กๆน้อยๆนะครับ
えへへ。
สำหรับมือใหม่นะครับ มันก็มี quest อยู่มากมายนะครับ ลองเล่นกันดูนะครับ เผื่อแบบว่า แต่ว่ามันต้องเล่นเองแหละ เกมนี้มันต้องเล่นเองนะครับ ถึงจะรู้นะครับว่ามันเป็นยังไง นะครับ ก็ผมก็มา แนะนำประมาณแค่นี้นะครับ ก็ไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคนที่ดูมาถึงจุดนี้แล้วนะครับ ก็ฝากกดติดตามนะครับ กดไลค์กดซับให้ด้วยนะครับผม ก็นานๆทีลงนะครับ ก็อยากจะมียอดไลค์ที่เพิ่มยอดวิวที่เพิ่มนะครับผม ก็ขอบคุณที่แวะมาดูนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม